การไม่ให้เซลล์เนี่ยได้รับอันตรายนะคะซึ่งภายในเซลล์เนี่ยนะคะก็จะมีส่วนที่เป็น เยื่อหุ้มต่างๆนะคะหรือว่าไซโตพลาซึมที่เป็นของเหลวต่างๆเนี่ยนะคะ
คุณคงเข้าใจ ว่าชีวิตไม่เคยหยุด เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย เป็นวัยที่ช่างเหนื่อย ต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนี้ทุกทาง เป็นวัยรุ่นมันหนัก เป็นงานที่มันเหนื่อย กดดันอย่างโน้นต้องแบกรับอย่างนี้ ทุกทีไป ต้องอ่านตำรานอนดึกถึงเช้าต้องกวดวิชาต้องเป็นคนดีเป็นคนพิเศษต้องทันสมัย